แม้จอร์แดนเป็นเหมือนเจ้าหญิงน้อย น่ารักราวกับนางฟ้า เธอไม่เคยเศร้า ชอบร้องเพลงและเต้นรำ และยังเป็นแฟนตัวยงของแมลงเต่าทองอีกด้วย เมื่อเอ็มอายุหกขวบ ชีวิตของเธอก็ต้องจบลงอย่างกระทันหัน ครอบครัวของเธอต้องเดินทางที่ยากลำบากเป็นเวลา หก ปี เพื่อเปิดเผยความจริงและได้รับความยุติธรรม ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ในเมืองคาย ประเทศแคนาดา หน่วยบริการฉุกเฉินได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุ เสียงผู้หญิงขอความช่วยเหลือ ฉันอยู่ที่ไหน สำหรับเมืองอะไร คานการี คุณต้องการอะไร รถดับเพลิง ตำรวจ รถพยาบาล รถพยาบาล ลูกสาวฉันตกบันได และเธอไม่ เธอไม่รู้สึกตัว โอเค ฉันกำลังส่งความช่วยเหลือไปให้ อยู่สายรอไว้นะ เธออายุเท่าไหร่ เธออายุ หกขวบ หก เธอตื่นอยู่ไหม ไม่ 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 เธอกำลังหายใจอยู่ไหม ไม่ ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น ผู้รับแจ้งรีบส่งรถพยาบาลไปยังที่เกิดเหตุ เวลาประมาณ สิบเก้า สิบแปด นา หน่วยบริการฉุกเฉินและ ซี พี เอส มาถึงที่เกิดเหตุ เด็กน้อยเอ็ม จอร์แดนหมดสติ และหัวใจหยุดเต้นโดยสมบูรณ์ เด็กหญิงถูกนำส่งโรงพยาบาลเด็กที่ใกล้ที่สุด นายแพทย์กิลฟอย แพทย์ผู้มีประสบการณ์ที่ตรวจเอ็มตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น ตลอดชีวิตการทำงานของเขา ในด้านกุมารเวชศาสตร์ เขาไม่เคยพบอาการบาดเจ็บสาหัสในเด็กวัยนี้มาก่อน เอ็มมีผมพันกันและฉีกขาดเป็นหย่อมๆ ริมฝีปากแตก และรอยช้ำขนาดใหญ่บนท้อง ซึ่งทำให้ม้ามแตก และลำไส้เสียหายบางส่วน ผลการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ แสดงให้เห็นว่าเด็กหญิงถูกตีที่ศีรษะอย่างน้อย สาม ครั้ง ทำให้เกิดอาการสมองกระทบกระเทือน แพทย์ยังสังเกตเห็นแผลไหม้ระดับสามแปลกๆบนฝ่ามือซ้ายของเอม หากไม่ได้รับการรักษาทันที อาการบาดเจ็บทั้งหมดเหล่านี้ไม่สามารถเข้ากันได้กับการมีชีวิตอยู่ ชัดเจนว่าจำเป็นต้องแจ้งตำรวจ เอ็มถูกประคองชีวิตไว้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ ขณะที่เด็กหญิงตัวน้อย ต่อสู้เพื่อชีวิตของเธอ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลทุกคน ทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตเอ็ม แต่โชคร้ายที่หลังจากต่อสู้มา สิบหก ชั่วโมง ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบสาม สี่สิบเจ็ด หัวใจน้อยๆของเธอก็หยุดเต้นตลอดไป ระหว่างการชันสูตรพลิกศพ นักพยาธิวิทยาพบว่าอาการบาดเจ็บทั้งหมดถูกทำร้ายเด็กเมื่อไม่กี่วันก่อนเสียชีวิต และเธอไม่สามารถได้รับบาดเจ็บเหล่านั้นได้ด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าเอ็มถูกทำร้ายมาเป็นเวลานาน เห็นได้ชัดว่าเรื่องที่ว่าตกบันไดนั้นไม่สมเหตุสมผลเลย แต่ใครอยู่เบื้องหลังอาชญากรรมอันเลวร้ายนี้ เอ็มจอร์แดน เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ โดยมีคลายและสเปนเซอร์ จอร์แดนเป็นพ่อแม่ในคาลการี พ่อแม่มักทะเลาะกัน แต่ถึงอย่างนั้นในปี สองพันหก พวกเขาก็มีลูกอีกคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาตั้งชื่อว่า ลี วาย หลังจากลูกชายเกิด ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาก็แย่ลงอีก และในปี สองพันเก้า พวกเขาก็หย่ากัน การต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรก็เริ่มต้นขึ้น พ่อแม่แต่ละคนต้องการให้ลูกอยู่กับพวกเขา ในที่สุดศาลก็ตัดสินให้มีการเลี้ยงดูบุตรร่วมกัน เอ็มและลี่ว่าจะต้องใช้เวลากับทั้งแม่และพ่อ สิ่งนี้เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย เนื่องจากอดีตสามีภรรยาอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกัน สองปีผ่านไป ไคลาแต่งงานใหม่กับชายคนหนึ่ง ชื่อไบรอัน วูดเฮาส์ และสเปนเซอร์เริ่มอยู่กินกับแฟนสาวคนใหม่ ชื่อมารี อีฟ เมแกน เด็กๆยังคงไปเยี่ยมแม่และพ่อสลับกันไป แม้ว่าจะไม่มีบ้านถาวร และต้องเข้าสังคมกับพ่อแม่บุญธรรม ที่ไม่ใช่คนท้องถิ่น เอ็มยังคงเป็นเด็กหญิงที่ร่าเริงและไร้กังวล เธอชอบร้องเพลง เต้นรำ และเล่นสเก็ตบอร์ด ไคลาและบรัน อันเป็นพ่อแม่ที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเลี้ยงลูกสามคนที่มีอายุใกล้เคียงกัน และรักพวกเขามาก ไคลาและบรันเล่าว่าแม้เมื่อเอ็มล้มลง เธอก็ไม่เคยร้องไห้ แต่แค่ลุกขึ้น ปัดฝุ่น และเล่นต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอชอบสะสมแมลงเต่าทอง เธอจะพวกมันมาใส่ในโหลสองสามวัน แล้วก็ปล่อยไป เพราะแมลงเต่าทองก็มีแม่ และคิดถึงครอบครัวของพวกมัน เอ็มมักจะอารมณ์ดีเสมอ ดูเหมือนไม่มีอะไรจะทำให้เสียอารมณ์ได้ เธอมีความสุขไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหน ไม่ว่าฝนตกหรือร้อน เธอมีความสุขเท่าเทียมกันที่จะอยู่บ้าน หรือไปเดินเล่นกับครอบครัว รอยยิ้มไม่เคยหายไปจากใบหน้าของเธอ ในปี สองพันสิบเอ็ด ครอบครัววูดเฮาส์กำลังจะมีลูกคนที่สี่ อาจเป็นเพราะความรักและความเอาใจใส่จากแม่ และพ่อเลี้ยง เอ็มและลี่ วายจึงถูกตามใจเล็กน้อย และบางครั้งก็ดื้อ แต่ไคลาและไบรอันสามารถทำความเข้าใจกับเด็กๆได้ง่าย แตกต่างจากสเปนเซอร์และแฟนสาวคนใหม่ เมื่อเอ็มอยู่กับพ่อ เธอมักจะทำตัวไม่เหมาะสม ทำหน้า และไม่เชื่อฟัง สิ่งนี้ทำให้มารี เมแกนรำคาญ ซึ่งไม่มีลูกของตัวเอง และเห็นได้ชัดว่าไม่มีความคิดว่าจะเลี้ยงลูกของคนอื่นให้ดีได้อย่างไร แต่ในความเป็นจริง เอ็มไม่ใช่เด็กมีปัญหา เธอรู้วิธีหาข้อดีในทุกสถานการณ์เสมอ แม้ว่าแผนของครอบครัวจะถูกทำลายด้วยสภาพอากาศที่ไม่ดี เธอไม่เสียใจ แต่กลับดีใจที่มีโอกาสวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝน และกระโดดในแอ่งน้ำ แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบรอยยิ้มของเธอ ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด มารี เมแกน โทรหาหน่วยบริการฉุกเฉิน เพื่อรายงานว่าลูกเลี้ยงของเธอ เอ็ม ตกบันไดและหมดสติ ผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าเธอไม่เห็นอะไรเลย เพราะเธอไปทำอาหารเย็น แต่บาดแผลที่น่าสงสัยบนร่างของเด็ก ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวน ต้องหาคำอธิบาย บ้านถูกตรวจสอบอย่างละเอียด และมีการสัมภาษณ์เพื่อนบ้าน พวกเขาเรียกมารีและสเปนเซอร์มาสอบสวน ทั้งคู่กล่าวว่าเด็กๆอยู่กับพวกเขามาหนึ่งเดือนแล้วตามที่ศาลตกลง พวกเขาอ้างว่าปฏิบัติตามกฎทั้งหมด เมื่อตำรวจแสดงภาพรอยฟกช้ำที่พบบนร่างของเอ็ม และถามว่าเคยเห็นอาการบาดเจ็บเหล่านี้มาก่อนหรือไม่ คำตอบคือไม่ มารีและสเปนเซอร์ยืนยันว่าเด็กหญิงแค่ตกบันได หลังจากนั้นพวกเขาก็โทรเรียกรถพยาบาลทันที นอกเหนือจากแม่เลี้ยงและพ่อแล้ว ลี น้องชายของเอ็ม ก็อยู่ในบ้านด้วย ในช่วงเวลาเกิดเหตุโศกนาฏกรรม มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ในช่วงวันสุดท้ายของชีวิต พี่สาวมีความพยายามที่จะสอบสวนเด็กชายสามครั้ง แต่เขากลัวมาก จนปฏิเสธที่จะพูดถึงมารีและสเปนเซอร์ ลีได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เขาเกลียดแม้กระทั่งชื่อกลางของเขา สเปนเซอร์ ด้วยอายุยังน้อยของเด็ก เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงตัดสินใจที่จะไม่ให้เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสืบสวนในขณะนี้ ในขณะเดียวกัน คนทั้งเมืองก็เห็นอกเห็นใจครอบครัวของแม่ผู้จากไป ผู้คนทิ้งข้อความสนับสนุนบนหน้าโซเชียลมีเดียของไคลา ไม่มีใครเชื่อว่ามีใครสามารถทำร้ายเด็กที่ไร้ที่พึ่งเช่นนั้นได้ หกวันหลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรม ที่งานศพ คนใกล้ชิดที่สุดของเอ็มมารวมตัวกัน ระหว่างพิธี เพลงโปรดของเด็กหญิงก็บรรเลงขึ้น และลูกโป่งรูปเจ้าหญิงสีชมพูโลนอยู่เหนือโลงศพ ผู้คนมีปฏิกิริยาต่อการเสียชีวิตของคนที่รัก แตกต่างกันไป และประสบกับมันแตกต่างกันไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาด ซึ่งไม่สามารถมองข้ามได้ ไบอัน วูดเฮา พ่อเลี้ยงของเอ็ม พูดถึงเธอด้วยความรักและความเอาใจใส่อย่างมาก เขาไม่ปิดบังน้ำตาของเขา เขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของฉัน แต่เขาเป็นคนที่เศร้าโศกเสียใจอย่างแท้จริงต่อเด็กหญิง ในขณะเดียวกัน พ่อของเด็กหญิงกลับมีปฏิกิริยาที่สงวนท่าที หากไม่เฉยเมย สายตาที่ว่างเปล่าและไร้อารมณ์ของเขาดูแปลกประหลาด เป็นไปได้อย่างไร ที่จะเฉยเมยต่อการเสียชีวิตของลูกตัวเอง แม้แต่เสียงของเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยังสั่นเครือ เมื่อเขาบรรยายถึงบาดแผลของเอม และช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิตในโรงพยาบาล นักสืบหลักที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคดีเอม จอร์แดน นักสืบฆาตกรรมของตำรวจ คาลาการี ไมค์ อวิลา และทีมงานของเขาตระหนักว่า สาเหตุการเสียชีวิตของเอม ซ่อนอยู่ในบ้านของพ่อแท้ๆของเธอ เป็นที่ชัดเจนว่า สเปนเซอร์และมารีกำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่มีเบาะแสใดๆ ที่จะเอาผิดพวกเขาได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนตัดสินใจที่จะไม่รบกวนสเปนเซอร์และมารีอีกต่อไป ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพวกเขาถูกลืมไปแล้ว ดังนั้นชีวิตก็ดำเนินต่อไป อย่างน้อยสำหรับมารีและสเปนเซอร์ เป็นเวลาหนึ่งปีหลังจากการเสียชีวิตของเอ็ม พวกเขาประพฤติตนราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจไม่ได้ไปเยี่ยมพวกเขา แต่กลับกัน ทั้งคู่ได้เพื่อนใหม่ พวกเขาไปบาร์ คอนเสิร์ต คาสิโน งานปาร์ตี้ และออกเดทคู่ พวกเขาพบผู้คนใหม่ๆและสนุกสนาน คนรู้จักใหม่ของพวกเขาไม่รู้ แม้กระทั่งเรื่องโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าการเสียชีวิตของเอมไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องราวของมารีและสเปนเซอร์ไม่สามารถอธิบายบาดแผลจำนวนมากที่พบบนร่างของเด็กหญิงได้ นอกจากนี้ แม้ว่าสเปนเซอร์และมารีจะอนุญาตให้พูดถึงพฤติกรรมของเอ็มในทางลบได้ เป็นเรื่องแปลกที่ทั้งสองคนไม่เห็นช่วงเวลาที่เด็กตก และดูเหมือนจะน่าสงสัยยิ่งขึ้นไปอีก ที่พวกเขาไม่ดูเศร้า ทั้งในวันเกิดเหตุโศกนาฏกรรม หรือระหว่างการสอบสวน เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกตำรวจว่า เขาเห็นเอ็มอยู่บ้านคนเดียว เป็นเวลาหลายวัน และสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่ไปโรงเรียนตามคำบอกเล่าของเขา เด็กหญิงดูอ่อนเพลีย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ และรอยขีดข่วน และดวงตาของเธอก็เปล่งประกายความกลัว ฉันเห็นรอยขีดข่วนบนใบหน้าของเธอ แล้วฉันก็ถามแม่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกของคุณ มีเลือดออกมาบนใบหน้าของเธอ แล้วเธอก็บอกฉันว่า เธอหกล้มบ่อย เธอเล่าให้ฉันฟัง ตำรวจพบบันทึกการโทรไปยังศูนย์การแพทย์อัลเบอร์ตา เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด หลังจากเที่ยงคืนไม่นาน ในบันทึกนั้น เสียงผู้หญิงที่น่าจะเป็นของมารี เมแกน พูดคุยกับผู้รับแจ้งเกี่ยวกับการบาดเจ็บจากไฟไหม้ของเด็กหญิงวัยหกขวบ ชื่อเอ็ม จอร์แดน บันทึกเสียง สวัสดีค่ะ ฉันแค่มีคำถามคำถามสั้นๆ ลูกสาวของฉันเมื่อวานนี้ถูกเครื่องม้วนผมลวก มันไม่ได้แย่มากนัก แต่ก็ทำให้เกิดตุ่มพองที่ฝ่ามือของเธอ และฉันสงสัยว่าฉันต้องเจาะมันหรือเปล่า คือมันกำลังแห้งลงค่ะ โอเค และมันดูเหมือนจะเป็นฟองใหญ่ แต่ฉันคิดว่านั่นเป็นเพราะเธอใช้มือของเธอค่ะ โอเค ลูกสาวของคุณอายุเท่าไหร่ หกขวบ เธอใช้เครื่องม้วนผมอยู่หรอ ไม่ เธอไม่ได้ใช้มัน แต่ฉันจับได้ว่าเธอกำลังเล่นกับมัน โอเค เพราะฉันหัวเราะเหมือนฉันยังไม่รู้เลยว่าจะม้วนผมได้อย่างไรตอนนี้ และฉันรู้ว่ามันคือเครื่องหนีบผม โอเค และเครื่องหนีบผมรุ่นใหม่ มีความร้อนถึง สี่ร้อย องศา ใช่ และลูกสาวของคุณชื่ออะไร เอ็ม โอเค นามสกุลของเธอคือจอร์แดน เธอรู้สึกเจ็บตรงที่ไหม้ไหม ไม่เลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ใช่ โอเค ฉันค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ เพราะแผลไหม้มันเจ็บใช่ไหมล่ะ บริเวณนั้นเป็นสีดำหรือสีขาว โอ้ มันเป็นสีขาวค่ะ มันเป็นสีขาวจริงๆ ใช่ โอเค เพราะแผลไหม้ระดับสามจะเปลี่ยนเป็นสีขาว โอ้ จริงเหรอคะ ใช่ เช่น เธอไม่รู้สึกเจ็บที่มือจากที่ไหม้เลยใช่ไหมคะ ไม่เลยค่ะ วันรุ่งขึ้น หลังจากที่โทรศัพท์มา ไคลาจะต้องไปรับเด็กๆ แต่สเปนเซอร์ขอให้พวกเขาอยู่กับเขาอีก สองสาม วัน สิ่งนี้ดูน่าสงสัยสำหรับตำรวจมาก นอกจากนี้ยังทราบอีกว่า เพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของเอ็ม ไคลาและไบรอันได้รายงานไปยังบริการเด็กและครอบครัวอัลเบอร์ตาแล้วว่า เอ็มกลับมาจากพ่อของเธอ พร้อมกับรอยขีดข่วน และรอยฟกช้ำจำนวนมาก เกือบหนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ตำรวจได้จับกุมสเปนเซอร์ จอร์แดน วัยหกขวบ และมารี โมเกน วัยยี่สิบสองปี ในข้อหาต้องสงสัยฆาตกรรมเอม จอร์แดน ในตอนแรก เจ้าหน้าที่สืบสวนได้สอบปากคำ สเปนเซอร์และมารีในห้องแยกกัน พวกเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างแข็งขัน จากนั้นผู้ต้องสงสัยได้รับอนุญาตให้พักผ่อน โดยปล่อยให้อยู่ด้วยกันในห้องสอบสวนเดียวกัน เมื่อพวกเขาถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวในห้อง พวกเขาก็เริ่มคิดเรื่องราว เพื่ออธิบายที่มาของบาดแผลของเอ็ม ในที่สุด พวกเขาก็ตกลงกันในเรื่องที่ว่า เด็กหญิงนั้นกระตือรือร้นมาก ชอบปีนป่ายไปทั่ว และล้มและชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีกล้องวงจรปิดบางตัวอยู่ในห้อง และมีการบันทึกการสนทนาระหว่างผู้ต้องสงสัยไว้ แต่สิ่งนี้ไม่เพียงพอที่จะตั้งข้อหา จำเป็นต้องมีหลักฐานที่ไม่อาจโต้แย้งได้ หรือการรับสารภาพผิด ในแคนาดา มีการใช้กลยุทธ์การเข้าใกล้ผู้ต้องสงสัยบ่อยครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบแกล้งทำเป็นเพื่อนบ้าน หรือคนรู้จักทั่วไป และค่อยๆ สร้างความไว้วางใจ กระบวนการนี้อาจใช้เวลาตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี นี่คือกลยุทธ์ที่นักสืบตัดสินใจใช้ในคดีเอม จอร์แดน เนื่องจากพวกเขาไม่มีหลักฐานโดยตรงที่จะเอาผิดสเปนเซอร์และมารี ไม่นานหลังจากงานศพ ทั้งคู่ได้พบกับเพื่อนในอนาคตของพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งปี พวกเขาสนุกสนานด้วยกัน ไปสถานที่บันเทิงราวกับว่า ความเศร้าโศกได้ผ่านพ้นครอบครัวนี้ไปแล้ว เมื่อเพื่อนที่กลายเป็นสมาชิกของกลุ่มอาชญากร สารภาพว่าสเปนเซอร์และมารีสามารถเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งของพวกเขา ช่วยก่ออาชญากรรม และรับค่าตอบแทนได้ ทั้งคู่ตกลงทันที แต่มีเงื่อนไขหนึ่งคือ พวกเขาต้องบอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด หลังจากนั้นเท่านั้น พวกเขาจึงจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าอาชญากร สเปนเซอร์และมารีไม่ได้ลังเลนาน นี่คือสิ่งที่พวกเขาบอกเพื่อนใหม่ของพวกเขา ปรากฏว่าเอมได้รับบาดแผลไฟไหม้ เพราะเธอไม่เชื่อฟังมารี ผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจลงโทษลูกเลี้ยงของเธอ เธอหนีบมือของเด็กหญิงไว้ระหว่างขาของเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่หลุดออก และเป็นเวลาหลายนาทีที่เธอใช้ไฟแช็กลวกฝ่ามือของเธอ มารีกลัวว่าวันรุ่งขึ้นเมื่อไคลาจะมารับเด็กๆ เธอจะเห็นบาดแผลและเริ่มถามคำถาม ดังนั้น เธอและสเปนเซอร์จึงตัดสินใจโน้มน้าวไคลาให้อยู่กับเด็กๆนานขึ้น โดยอ้างว่าเพื่อให้เอมได้ใช้เวลากับพ่อของเธอมากขึ้น ในความเป็นจริง พวกเขาต้องการรอ จนกว่าบาดแผลจะหายดีขึ้นเล็กน้อย ทั้งคู่ยอมรับว่า พวกเขากลั่นแกล้งเอมอย่างต่อเนื่อง เพราะเธอไม่เชื่อฟัง สเปนเซอร์ผลักเธอด้วยแรงมาก จนเธอบินไปหลายเมตร และชนเข้ากับตู้ และผนัง มารีจับแขนเอ็ม แล้วเขยาเธอ ระบายความโกรธทั้งหมดใส่เธอ เด็กหญิงล้มตกบันไดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเป็นการลงโทษสำหรับการประพฤติตัวไม่ดีด้วย เอ็มถูกทุบตี ลากผม และถูกมัดมือ เมื่อเด็กหญิงไม่มีแรงเหลือและขออาหาร เธอก็ถูกบังคับให้ปีนบันได และเมื่อเธอทำไม่ได้ เธอก็ถูกลากขึ้นไปโดยการจับผม เด็กถูกปล่อยให้สกปรก ไม่อนุญาตให้นอนหรือไปเข้าห้องน้ำ การกลั่นแกล้งดำเนินไปเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นสาเหตุที่เอ็มมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่บนท้อง ที่ต้องได้รับการรักษาทันที มารีแก้ตัว การกระทำของเธอโดยบอกว่า เอ็มประพฤติตัวไม่ดี ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องถูกสอนบทเรียน ผู้หญิงคนนั้นยอมรับผิด เพียงแค่ว่าเธอไปเตรียมอาหารเย็น ในขณะที่เด็กหญิงตกลงบันไดเป็นครั้งสุดท้าย ในความเห็นของเธอ การตกครั้งนี้เองที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้า ในความเป็นจริง ระหว่างการสนทนากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ สเปนเซอร์และมารี ได้ยอมรับว่าได้กระทำการทารุณกรรมเด็กเป็นเวลานาน สิ่งนี้น่าจะเพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดของพวกเขาในศาล แต่ภายใต้กฎหมายแคนาดา การรับสารภาพที่ได้มาจากการปฏิบัติการของตำรวจนอกเครื่องแบบ ไม่สามารถถือเป็นหลักฐานได้ เนื่องจากมีความเป็นไปได้ ว่าผู้ต้องสงสัยสร้างเรื่องราวนี้ขึ้นมา เพื่อสร้างความไว้วางใจจากเพื่อนอาชญากรคนใหม่ของพวกเขา ในปี สองพันสิบสี่ มีการตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับที่หนึ่ง กับจอร์แดนและเมแกน ยากที่จะจินตนาการถึงความทุกข์ทรมาน และความเศร้าโศกของแม่ ขณะที่เธอฟังในห้องพิจารณาคดี ถึงรายละเอียดของการทารุณกรรมที่สเปนเซอร์ กระทำต่อลูกสาวของตนเอง ร่วมกับคู่หูของเขา มารี เมแกน ผู้หญิงที่น่าสงสาร อดทนสุดกำลัง แต่ก็ล้มลงทันทีที่เธอออกจากศาล ศาลแคนาดาปฏิเสธ ที่จะนำการรับสารภาพที่ได้มาจากการปฏิบัติการของตำรวจนอกเครื่องแบบ มาพิจารณา อย่างไรก็ตาม นักสืบและอัยการก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า บาดแผลบนร่างกายของเอ็ม เป็นผลมาจากการถูกทุบตี และทารุณกรรมอย่างต่อเนื่องโดยพ่อแท้ๆ และแม่เลี้ยงของเธอ ภายใต้หน้ากากของการเลี้ยงดู พวกเขาได้ทำร้ายเอ็มด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนทานได้ เสรีภาพของเธอถูกจำกัด และเธอไม่มีโอกาสที่จะขอความช่วยเหลือได้ การกระทำ และการไม่กระทำทั้งหมดเหล่านี้ได้ฆ่าชีวิตเอ็มไป การพิจารณาคดีของมารีและสเปนเซอร์ ยังคงดำเนินต่อไป ไคลาและไบรอันเข้าร่วมทุกครั้ง คู่สามีภรรยาที่สนิทสนมกันคู่นี้ สวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำที่เข้าชุดกัน ล้อมรอบด้วยทีมเพื่อน ที่ให้การสนับสนุน ได้รับความเคารพและความเห็นอกเห็นใจ สามปีหลังจากการเสียชีวิตของเอ็ม พวกเขารอคอยและเรียกร้องความยุติธรรม ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า จอร์แดนและเมแกนถูกตัดสินว่า มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่สอง และถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย สิบเจ็ด ปีโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการทัณฑ์บน ไคลาและไบรอัน วูดเฮา พิจารณาว่าโทษดังกล่าวเบาเกินไป พวกเขามั่นใจว่า อดีตสามีของไคลาและคู่หูคนใหม่ของเขา ได้ก่ออาชญากรรมที่โหดร้ายทั้งหมดนี้ โดยเจตนาเป็นเวลานาน และมีจุดประสงค์เดียว คือเพื่อฆ่าเด็กที่ไร้ที่พึ่ง หลังจากคำตัดสิน ไคลาและไบรอัน ได้ยื่นอุทธรณ์หลายครั้ง ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด เกือบ หก ปีหลังจากการเสียชีวิตของเอม ศาลอุทธรณ์อัลเบอร์ตาได้ทบทวนคำตัดสินเดิม และตัดสินใจที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก ในการเพิ่มโทษเดิม โดยตัดสินว่าจำเลยมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่หนึ่ง ศาลฎีกาแห่งแคนาดา ปล่อยให้คำตัดสินนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ในที่สุดความยุติธรรมสำหรับเอ็มตัวน้อย ก็ได้รับการฟื้นฟู วันนี้เป็นงานฉลองที่แท้จริงสำหรับไคลาและไบรอัน ไคลาและไบรอันจดจำเอ็มตัวน้อยของพวกเขา ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ พวกเขาเก็บของเล่น และบันทึกของเอ็มไว้อย่างระมัดระวัง น้องชายของเอ็มพกของที่ระลึกพิเศษ มันคือจี้ที่มีหน้าต่างกระจกพิเศษ ข้างในมีเถ้ากระดูกของเอ็มบางส่วน และแมลงเต่าทองตัวเล็กๆ พวกเขาไปเยี่ยมเธอด้วยกันในสวนของเทวดา หลับให้สบายนะ เทวดาตัวน้อย เอ็ม ขอให้ครอบครัวที่แท้จริงของคุณมีความสุข ฉันแค่อยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้จนจบ ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับคดีนี้ในความคิดเห็น และโปรดอย่าลืมกดติดตามช่องของฉันด้วย ฉันยังอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับทุกคนที่บริจาคเพื่อสนับสนุนช่องของฉัน การสนับสนุนของคุณมีความหมายต่อฉันมาก และเป็นแรงผลักดันให้ฉันสร้างผลงานสืบสวนใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับผู้ชมที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณมากทุกคน